ศาลแห่งแรกในพระองค์เลยว่าก็ได้พระโลหิตของพระองค์หยดลงตรงนี้
หยดลงตรงนี้
ชาวบ้านก็เลยทำเป็นพระราชานุสรณ์
ครับ
ถวายแด่พระองค์ท่าน
เขาจะมีทิศแต่ละทิศนะฮะซึ่งตรงนี้เป็นทิศตะวันตกดีทางแคล้วคลาดปลอดภัย ทิศใต้รู้อยู่แล้วเรื่องการค้าขายทิศเหนือ
ค่ะ
ดีทางบำบัดทุกข์โศกโรคภัย
อ๋อ
จริงๆแล้วผมรู้สึกถึงผมใช้คำว่าพลังงานมีพลังงานบางอย่างเนี่ย ส่งมา
ทหารตำรวจข้าราชการท่านมาขอ
ครับ
ได้ดั่งใจคือไม่ต้องบน
ครับ
ขอแต่ให้ใส่ชุดข้าราชการยศตำแหน่งมาพูดตรงๆขอตรงๆท่านจะชอบ
ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง